Hi guys, welcome to English class by Teacher น้องนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูน้องนะคะสำหรับเนื้อหาวันนี้ที่คุณครูจะมาสอนนักเรียนก็คือ Let me introduce myself นะคะ ก็คือการแนะนำตนเองนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ทีนี้สำหรับเนื้อหาวันนี้คุณครูก็จะมาฝึกนะคะ ให้นักเรียนได้ฝึกประโยคง่ายๆ เบื้องต้นเอาแบบเป็นเบสิกพื้นฐานในการแนะนำตัวเองนะคะอ่ะทีนี้นักเรียนดูนะคะ ประโยคพื้นฐานนะคะที่นักเรียนจะสามารถพูดแนะนำตัวเองให้กับบุคคลอื่นเนี่ยได้รู้จักข้อมูลเกี่ยวกับตัวเรามีอะไรบ้างอ่ะมาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะอ่ะนักเรียนดูเลย ในส่วนแรกก็คือบอกอะไรคะอ่ะ my name is นะคะ my name is ทีนี้เราก็ต้องเป็นการบอกเกี่ยวกับชื่อของตัวเรานะคะ ว่าเราชื่อว่าอะไร เช่นอ่ะสมมุติเราบอกว่า my name is Peter Godwin. My name is Peter Godwin. My name is Nancy Smith อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ฉันชื่อแล้วก็บอกชื่อจริงของเรานะคะ ฉันชื่ออ่ะแล้วก็ตามด้วยชื่อจริง และนามสกุลของนักเรียนนะคะ อันนี้คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะพูดได้ใช่ไหมคะอ่ะบอกชื่อเสร็จอ่ะมาดูกัน บอกชื่อแล้วอ่ะมาดูอะไรต่อ My nickname is My nickname is นะคะ ก็คือเป็นการบอกเกี่ยวกับ nickname นะคะ nickname ก็คือชื่อเล่นของฉันนะคะ นักเรียนก็บอกไปเลยนะคะ ลูกว่าชื่อเล่นของหนูคืออะไร เช่น My nickname is Nan. My nickname is Peter. My name is My nickname is Mark. My nickname is Mike อย่างนี้นะคะ ก็คือบอกชื่อเล่นของเรานะคะ เพราะฉะนั้นหนูจำอีกคำหนึ่งนะคะ ถ้า name เฉยๆ นั่นคือบอกชื่อจริงและนามสกุล แต่ถ้าเกิดมีคำว่า nickname nickname นั่นคือเป็นการบอกเกี่ยวกับชื่อเล่นของนักเรียนนะคะอ่ะประโยคถัดมา อีกอันหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่บอกว่า my nickname is นักเรียนก็จะสามารถใช้ประโยคนี้ได้เช่นกันนะคะ ก็คือ you can call me. You can call me ก็คือคุณสามารถเรียกฉันว่า ในที่นี้เรียกฉันว่าอะไรก็คือบอกชื่อเล่นสั้นๆ ง่ายๆเขา เช่นสมมุติเราชื่ออ่ะสมมติน้องชื่อ อ่าอะไรดีเด็กหญิงออนนาลินอ่ะสมมติ my name is ออนนาลินหนูก็เปลี่ยนจากออนนาลินเป็นบอกชื่อเล่นก็คือ you can call me Lin อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือบอกชื่อเล่นของเรา นอกจากจะใช้คำว่า nickname เราก็จะใช้คำว่า you can call me นะคะอ่ะถัดมา ประโยคถัดมาบอกเกี่ยวกับอะไรเอ่ย อันนี้ง่ายๆ ใช่ไหมคะ ก็คืออายุของนักเรียน ถ้าเราต้องการบอกว่าอ่าเราอายุกี่ปี เช่นนักเรียนอายุ สิบสอง ปีนุกก็จะบอกว่า I am twelve years old. I am twelve years old นะคะ ก็คือฉันอายุ สิบสอง ปีนะคะอ่ะมาต่อบอกอะไรได้อีกบ้างนะคะ บอกมาวันเกิดนะคะ my birthday my birthday ก็คือบอกวันเกิดของนักเรียน ทีนี้วันเกิดนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะ นักเรียนบอกวันที่เกิดตามด้วยเดือนเกิดและ เราจะต้องตามด้วยปีคริสตศักราชนะคะ ว่าน้องเกิดในคริสตศักราชที่เท่าไหร่ไปด้วยนะคะ อันต่อมานะคะ บอกเกี่ยวกับอะไรนะคะ ฉันอาศัยอยู่ที่ I live in I live in เช่นตอนนี้เราเป็นคนสุราษฎร์ธานีใช่ไหมน้องอาศัยอยู่ที่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีน้องก็อาจจะพูดแบบสั้นๆว่า I live in Surat Thani province, Thailand นะคะ แต่ถ้าเกิดบอกว่าชี้เฉพาะลงไปสักนิดหนึ่งอีกอ่ะเราก็จะบอกว่า I live in บ้านนาสาร district สุราษฎร์ธานี province นะคะ ใส่อำเภอ แล้วก็บอกจังหวัดว่าเราอยู่จังหวัดอะไรนะคะ ถัดมาประโยคถัดมาอีกอ่ะแล้วก็บอกว่า สิ่งนี้ก็คือเป็นสำคัญเลยสำหรับนักเรียนนะคะ เราก็ต้องบอกเกี่ยวกับ I am studying at I am studying at ตามด้วย school ก็คือบอกถึงว่าขณะนี้นักเรียนกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอะไร เช่น เราเรียนอยู่ที่โรงเรียนพุทธยาสม เราก็บอกว่า I am studying at พุทธยาสม School ก็คือฉันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนพุทธยาสมเป็นต้นนะคะอ่ะมาดูประโยคถัดมานะคะ ประโยคถัดมาก็คืออ่ะทีนี้เรียนดูนะคะสำหรับประโยคนี้ เราต้องการบอกว่าเราเนี่ยกำลังเรียนนะคะ อยู่ในระดับชั้นใด เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ก็คือเราบอกว่าเรากำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนพุทธยาสมใช่ไหมคะพอมาประโยคนี้เราก็จะต้องบอกเกี่ยวกับว่าอ่ะเรียนอยู่ที่โรงเรียนพุทธยาสมแล้วเรียนอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่เท่าไหร่ เราก็จะสามารถบอกได้ว่า I am in grade six slash แล้วก็นักเรียนก็ slash ไปเลยอ่ะ one two three four five and six ใช่ไหมคะว่าน้องอยู่ทับอะไรนะคะ I'm in grade six slash one I'm in grade six slash two I'm in grade six slash three I'm in grade six slash four I'm in grade six slash five หรือนะคะ I'm in grade six slash six โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาการพูดแนะนำตัวเองนะคะ อย่าลืมนะ I'm in grade six slash แล้วก็ตามด้วยว่าน้องอยู่หกทับหนึ่งทับสองทับสามทับสี่ทับห้าหรือทับหกนะคะอ่ะทีนี้ประโยคถัดมา นะคะประโยคถัดมา อันนี้คือเข้าข้างตัวเองนิดนึงนะคะ ก็คือบอกในส่วนของวิชาที่นักเรียนชอบนะคะ ว่านักเรียนชอบวิชาอะไรบ้างนะคะ ชอบเรียนเป็นเขาเรียกอะไร เป็นกรณีพิเศษอ่ะ my favorite subject นะคะนักเรียนก็บอกว่า I like English, I like math, I like science, I like Thai, I like computer, I like history, I like art, I like music วะบะบะนะคะ แล้วแต่นักเรียนนะคะ ก็คือนักเรียนบอกเกี่ยวกับวิชาที่ตัวเองชอบ อันนี้ตัวอย่างของครูครูก็บอกว่า I like English นะคะฉันชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะอ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะคะ บอกเกี่ยวกับงานอดิเรกนะคะ My hobby is my hobby is ก็คืองานอดิเรกของนักเรียนอ่าเวลานักเรียนว่างๆเนี่ยหนูชอบทำอะไรนะคะ เช่น My hobby is listening to music. My hobby is um, drawing picture. My drawing is playing computer game อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือบอกกิจกรรมยามว่างหรือว่างานอดิเรกของนักเรียนว่าคืออะไรนะคะอ่ะทีนี้พอบอกงานอดิเรกปุ๊บอ่ะมาต่อเลยค่ะ สิ่งไหนอีกที่นักเรียนจะสามารถพูดบอกเกี่ยวกับตัวเองได้นะคะ ก็คืออ่ะง่ายๆเลยนะคะ My favorite color is my favorite color is ก็คือฉันชอบสีสีอะไรที่เราชอบเป็นกรณีพิเศษอ่าชอบ blue, white, black, red อะไรก็แล้วแต่นะคะ ชอบสีดำสีขาว สีฟ้าชมพู สีส้มอะไรก็แล้วแต่นะคะก็คือบอกเกี่ยวกับสีที่ตัวเองชอบทีนี้คำว่า favorite favorite F A V O U R I T E favorite ก็คือชื่นชอบโปรดปรานนะคะอ่ะทีนี้ถัดมา My favorite food my favorite food ก็คืออาหารที่เราชอบนะคะ อาหารที่นักเรียนชอบคืออะไร My favorite food is noodle. My favorite food is fried rice. My favorite food is pasta อะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็คือสิ่งที่นักเรียนชอบอ่ะทีนี้เกี่ยวกับอะไรได้บ้างอ่ะอันนี้มันกันเกี่ยวกับกีฬา My favorite sport นะคะก็กีฬาที่นักเรียนชื่นชอบก็ได้แก่กีฬาชนิดใด เช่นอ่ะ my favorite sport is football. My favorite sport is volleyball. My favorite sport is golf. My favorite sport is badminton นะคะ อย่างนี้นะคะ ทีนี้พอพูดเสร็จอะไรบ้าง เราก็จะใช้คำว่า nice to meet you, thank you very much, thank you for your listening อะไรอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้นะคะมาดูประโยคตัวอย่างนักเรียนดูประโยคตัวอย่างนะคะ คุณครูบอกว่า นะคะอ่ะนักเรียนดูนะคะ ประโยคตัวอย่างที่ใช้นักเรียนจะพูดว่า Let me introduce myself. My name is Nancy Smith. อ่าฉันขออนุญาตแนะนำตัวเองรู้จักนะคะ ฉันชื่อ Nancy Smith นะคะ My nickname is Nancy. I am twelve years old. อ่าฉันชื่อ Nancy Smith นะคะ ชื่อเล่นของฉันคือ Nancy. I am twelve years old ก็คือฉันอายุ สิบสอง ปี I am studying at Buddhayasam School. ฉันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนพุทธยาสม I am in grade six slash one. ฉันกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง My favorite color is green. สีที่ฉันชื่นชอบเป็นพิเศษคือคือสีเขียว My favorite food is noodle. อาหารที่ฉันชอบก็คือ noodle ก็คือก๋วยเตี๋ยว แล้วก็บอกว่า thank you very much หรือว่า nice to meet you นะคะอ่ามาดูตัวอย่างที่สองสำหรับตัวอย่างที่สองอ่าน้องมาดูกัน Let me introduce myself. My name is Peter Johnson. You can call me Peter. I am twelve years old. I live in Surat Thani province. I am studying at Puttiyasom School. I am in grade six slash one. My hobby is listening to music. I want to be a doctor in the future. Nice to meet you. Thank you very much นะคะสำหรับประโยคดังกล่าวนี้นะคะ ให้นักเรียนไปฝึกฝนนะคะ แล้วก็นักเรียนเนี่ยบันทึกข้อมูลตรงนี้ไว้นะคะ แล้วก็มาปรับเปลี่ยนข้อมูลเป็นของตัวเองนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยอัดคลิปนะคะวิดีโอ Presentation ของตัวเองเพื่อส่งคุณครูนะคะสำหรับวันนี้ thank you very much. See you later. แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย.